นโยบายการฝังชิปที่มือเมื่อกี้พี่น้องเห็นภาพแล้วนะครับหรือการสแกนม่านตาเพื่อจ่ายเงิน เพื่อข้ามผ่านด่าน จะต้องถูกใช้แน่นอนเราจะต้องหนีจากระบบนี้ให้ได้แล้วคนที่กำลังหนีอยู่นั้น พึงระลึกไว้ว่าจะมีทหารตำรวจอยู่ในมือของปฏิปักษ์พระคริสต์ จงเตรียมพร้อมให้ดีว่าคนเหล่านี้คือคนที่เราจะต้องหนีในช่วงเจ็ดปีกาลิยุคหนีให้พ้นจากเขาคำถามก็คือว่าไมโครชิปหรือนาโนชิปที่ฝังเพื่อมาควบคุมการใช้จ่ายของคนในโลกเนี่ย มันทำงานยังไงบ้าง นะครับเรามาดูในวิวรณ์นะครับวิวรณ์บทที่สิบสามข้อสิบหกถึงสิบแปดและมันยังบังคับทุกคนทั้งคนเล็กน้อยและคนใหญ่โตคนมั่งมีและคนยากจนเสรีชนและทาสให้รับเครื่องหมายไว้ที่มือขวาและหน้าผากของพวกเขา เพื่อไม่ให้ใครสามารถซื้อหรือขายได้ ถ้าหากไม่มีเครื่องหมายที่เป็นชื่อของสัตว์ร้ายหรือตัวเลขของชื่อของมัน ในเรื่องนี้ต้องใช้สติปัญญาให้ดี ถ้าใครมีความเข้าใจก็จงคิดคำนวณเลขของสัตว์ร้ายตัวนั้นเพราะว่าเลขของคนผู้หนึ่งคือเลขของมันคือ หกร้อยหกสิบหกถ้าเราดูที่บาร์โค้ดเราก็จะรู้ว่าบาร์โค้ดเวลาเราไปซื้อของจะมีสองขีดหนึ่ง สองขีดด้านซ้ายสองขีดตรงกลางแล้วก็สองขีดด้านขวามือ สองขีดนั้นแทนตัวเลขหก หก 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 อันนี้เราคุยกันมาตั้งนานแล้ว แต่มันก็ยังเป็นบาร์โค้ดมันยังไม่ได้อยู่ในร่างกายของมนุษย์ แต่ระบบนี้เองจะถูกนำมาใช้หกหกหกจะถูกใส่ลงไปในตัวของมนุษย์นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าต้องระวังว่าเราอย่ารับเด็ดขาดเมื่อรับเครื่องหมายสัตว์ร้ายแล้วก็สามารถซื้อขายได้อ๋อซื้อของซื้อซื้อถ้าเราไม่สามารถซื้อขายอะไรได้แล้ว เราจะต้องหนีจากระบบการซื้อขายทั้งหมด คำถามหนึ่งก็คือว่าทำไมไมโครชิปหรือนาโนชิปที่ควบคุมการซื้อขายนั้น เราห้ามรับเด็ดขาดดูในวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดด้วยกันและทูตสวรรค์องค์หนึ่งซึ่งเป็นองค์ที่สามก็ตามไปประกาศด้วยเสียงดังว่า ถ้าใครบูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและรับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือไว้ที่มือขวาของเขา คนนั้นจะต้องดื่มเหล้าองุ่นแห่งความกลิ้วของพระเจ้าที่เทลงในถ้วยแห่งพระพิโรธของพระองค์โดยไม่เจือปนสิ่งใดและเขาจะถูกทรมานด้วยไฟกำมะถัน ต่อหน้าบรรดาทูตสวรรค์บริสุทธิ์และเฉพาะพระพักตร์พระเมษโปดก และควันแห่งการทรมานของเขาจะพุ่งขึ้น ตลอดไปเป็นนิจและพวกที่บูชาสัตว์ร้ายและรูปของมันและใครที่รับเครื่องหมายซึ่งเป็นชื่อของมัน จะไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วคนที่รับ จะต้องถูกโยนลงไปในบึงไฟนรก ทำไมครับเราต้องห้ามรับเครื่องหมายนี้เด็ดขาด เพราะชิปที่ฝังเข้าไปในตัวหรือ สแกนม่านตาเนี่ยม่านตาถูกไหมฮะมันอยู่ตรงหน้าผากถูกไหมครับนี่ม่านตา การฝังชิปจะมาพร้อมกับสัญญา ซื้อขายวิญญาณจิตวิญญาณของเรา มอบให้ซาตานพี่น้องเคยไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินอะไรในธนาคารแล้วเขามีสัญญาหนาๆปึ้งมาให้เราอ่านไหมครับก่อนที่เราจะเซ็นชื่อตกลงไป เคยไหมครับแล้วเราก็กดตกลง มีข้อมูลอะไรที่เราไม่ได้อ่านเยอะแยะการฝังชิปนี่แหละสัญญาที่คนทั้งหลายรับมาเนี่ยแล้วไม่ได้อ่านเนี่ย จะเป็นสัญญาการขายวิญญาณให้กับซาตานการฝังชิปสามารถซื้อขายด้วยเงินดิจิตอลเป็นเงินดิจิตอลที่ไม่จำกัดครับ จ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมดแล้วมันเป็นหนี้ ที่ไม่สามารถคืนได้ปฏิบัติพระคริสต์จะ ให้ทุกคนสามารถใช้จ่ายกันได้เต็มที่ด้วยไมโครชิปที่ฝังอยู่ในมือคุณสามารถซื้ออะไรก็ได้แต่คุณไม่สามารถจ่ายคืนได้ทำให้ทุกคนทั้งโลกเป็นหนี้มันแล้วจะต้องจ่ายด้วยการขายวิญญาณเท่านั้นพี่น้องยอมไหมครับพี่น้องจะขายวิญญาณให้ซาตานไหมครับพี่น้อง ไม่ยอมเด็ดขาดเพราะว่าคนที่ขายวิญญาณให้กับซาตานจะต้องลงไปในบึงไฟนรกไม่มีวันหยุดพักตลอดไปเป็นนิจเพราะฉะนั้นทางแก้ครับผมมีทางแก้เลยนะพึ่งพาพระเจ้าครับอยู่กับธรรมชาติอาจจะต้องหนีเข้าป่าไป เก็บพระคัมภีร์ไว้ด้วยมีพระคัมภีร์ ไว้ที่กับตัวหรือจำไว้ในสมองถ้าเราจะต้องตายเพราะว่าไม่รับเครื่องหมายฝังชิปเนี่ย ก็ให้ยอมตายซะครับมีวิธีเดียวคือต้องยอมตายเท่านั้นแต่ในเหตุการณ์จริงทุกคนจะต้องตัดสินใจแบบนี้เพราะว่าถ้ามีการรับเครื่องหมายสัตว์ร้ายเท่ากับขายวิญญาณให้กับซาตานไปเลยทางเลือกเดียวก็คือต้องยอมตายเท่านั้นนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าต้องระวังว่าเราอย่ารับเด็ดขาดเราอย่ารับเด็ดขาด